นี่นะครับผม นกเขาที่ยังไม่ขันที่นะครับผม ตัวนี้นะครับ ฉลาดนะครับผม กกเดียวครับผม เมื่อคืนเพิ่งขันครับผม โอ้โห ผมออกมารับน้ำครับผม มันขู่ผม นี่นะครับ หางสวยครับผม ผมชอบหางนะครับ ตัวเมียนะครับผม ตัวเมียครับ ลองไปดูนะครับ ตอนที่เขาบินกันไปหากรงนะครับ วันนี้ผมจะพานกตัวนี้นะครับผม มาขู่กับเจ้าตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ดุนะครับผม ไม่ไม่แพ้ตัวนี้เลยนะครับผม เก่งครับผมนกตัวนี้ มาครับผม ตัวนี้ยังไม่ขันนะครับ ผมจะลองเทสตัวนู้นดูครับว่าขันไหมนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่นะครับ ตั้งแล้วนะครับผม นะครับผม มาครับผม มีเสียงครับ เล็กน้อยครับ มีเสียงเล็กน้อยครับผม ไม่ขู่นะครับผม แสดงว่านี่จะสนิทกันแล้วนะครับผม เนี่ยครับ โอ้ย ชอบจังกับกรงตัวเอง ครับ แค่นี้เลยครับ